Welcome back to ReWiew What I View Channel แล้วก็อยู่กับวิวพี่แซ่บสุดย่านชิดลมทะเลอีกแล้วนะคะ ครับคือ ตอนนี้เป็นเวลาอุ่ยไม่ล่วง 7:01 วิวกับคุณผู้ชายอ่ะได้แบบว่าทำบุญเพื่อที่จะ สร้าง องค์พญานาคขึ้นมา ซึ่งวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่แบบว่าเขาจะเหมือนแบบ ทำพิธีบูชาอัญเชิญปลุกเสกอะไรไม่รู้แต่ยังไงเดี๋ยว เราไปแต่งตัวกันดีกว่า นะ โอเคทุกคนคือเมื่อกี้วิว
สาย
สายด้วยเพราะว่าชะล่าใจ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบตหมดทุกคนเป็นงี้ตลอดเวลาจะถ่ายอะไรคือแบตหมดตลอดก็คืออย่างเมื่อกี้เนาะก็คือมีไตจีน่าใช่ไหมครับที่วิวบอกว่ามันจะเป็นครีมเหมือนแบบ day light ในวันที่วิวแบบว่านอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นน้ำตบลาแมเนาะเสร็จแล้วหลังจากนั้นวิวก็ทากันแดดเลยซึ่งกันแดดเนี่ยวิวก็ใช้ของยูสลีนนะครับผม เมื่อกี้เห็นเหมือนแบบศาลาวัดไกลๆโอเคทุกคนแล้วนี่ก็
ถึงแล้ว
complete look เสร็จแล้วภายใน
15จอดรถก่อน
แล้วเดี๋ยววิวขอตัวไปจอดรถก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้เราอยู่ในวัดกันแล้วนะทุกคนซึ่งพิธีการวันนี้ก็จะมีเป็น อะไรบ้างนะสวดมนต์ อ๋อถวายอาหารเช้าให้พระตอน8 โมงแล้วก็เดี๋ยวจะมีทำพิธีบวงสรวงตอน10 โมงปะ9 โมงทำพิธีบวงสรวงตอน9 โมงนะฮะทุกคน คนก็ จบแล้วกับพิธีบวงสรวงพญานาคที่วิววี่กับคุณผู้ชายได้เป็นผู้ร่วมสร้างขึ้นมาด้วยนะครับ แต่เนื่องจากแบบว่ามันติดโควิดเนอะแล้วก็ช่วงแบบว่าปีใหม่เนี้ยคือเราอะไม่ค่อยได้ มีโอกาสที่จะไปทำบุญปีใหม่กันใช่ไหม วันนี้คุณผู้ชายก็เลยถือโอกาสที่จะแบบว่าไหนๆก็บวงสรวงพญานาคแล้วใช่ไหมเราก็ไปทำบุญปีใหม่กันเลย คือผ่านมาจะครบเดือนแล้วเพิ่งได้ทำ
ที่
ถามชื่อฉันเหรอ
ศาลเจ้าพ่อเสือบางหว้าเจ้าพ่อเสือนี่เขาบอกว่า ให้คุณได้ เร็วที่สุด
โอเค ก็ตามนั้นนะฮะ ตามที่คุณผู้ชายได้ googling มาว่า ศาลเจ้าพ่อเสือบางหว้าเป็นสาขาที่ เป็นสาขาวะ <laughs> เป็นศาลที่ขอพรและให้เร็วสุดคือท่านมี fast track เนาะเดี๋ยวเราไปตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไหว้วัดเล่งเน่ยยี่แล้วก็
อ้าว ถูกฝั่งเพราะว่ามันหมุนไปหมุนมา
ศาลหลักเมืองอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยววิววี่ขอไปช่วยคุณผู้ชายดูทางก่อนนะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงศาลเจ้าพ่อเสือสาขาบางหว้าแล้วนะครับ นี่ คนนี้ request วันนี้จะมาขออะไรฮะ
ขอแฟนใหม่
ทุกคนเป็นพยานแล้วนะ เดี๋ยววิวีก็จะได้หาผัวใหม่เหมือนกันเนาะ
ก็คือที่ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับทุกคนอันดับแรกเนี่ยเราก็จะต้องไปซื้อของไหว้กันก่อนเนาะซึ่งการไหว้เนี่ยก็จะจุดธูปแล้วก็เอาไปวางไว้แต่ละตำแหน่งก็เขาก็จะมีหมายเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนาะแล้วก็จุดพีคจุดสำคัญที่เนี่ยก็คือว่าเขาว่าจะมีเนื้อหมูมาให้ด้วย1ชิ้น ซึ่งเราอ่ะจะต้องเอาไปวางไว้ที่ปากของเสือที่อยู่หน้าเจ้าพ่อเสือเลย ซึ่งยังไงก็ลองไปดูกันนะครับแล้วก็มีเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อความเฮงความปังด้วยนะ
ฮัลโหลทุกคนเมื่อกี้คือร้อนมากกอไก่แบบ 85 ล้านล้านตัวแล้วก็ควันเยอะมาก แล้วก็แบบว่าไม่มีคำว่า social distancing อะไรทั้งสิ้น แต่ก็เราผ่านพ้นมาได้ดีนะฮะ เพราะว่าเรากาดไม่ตกเนาะ แล้วก็เมื่อกี้มีเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งทุกคนคือวิวอะก็ไปเสี่ยงเซียมซีใช่ไหมของตัววิวเอง แล้วคุณผู้ชายเนี่ยเขาก็ไปเสี่ยงเซียมซีของคุณผู้ชายแล้วนี่ ทุกคนได้เบอร์23ตัวเองโชว์หน่อย นี่คือไม่ได้เตรียมคือเสี่ยงคนละรอบวิวเสี่ยงก่อนแล้วคุณผู้ชายค่อยเสี่ยงอีกรอบนึงก็คือได้เบอร์23เหมือนกันทุกคน
แล้วก็จะแบบมีฮู ไม่ว่าจะเป็นฮูกระดาษหรือว่าเป็นฮูผ้าให้กลับไปบูชา ก่อนที่เราพอเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเข้าไป
วาย
ไหว้รอบหนึ่งเหมือนขอบุญบารมีของท่านเนี่ยให้แบบเหมือนเราบูชามาให้แบบคุ้มครองปกปักรักษาเราประมาณนี้
ใช่ ซึ่งตัววิวีเชื่อนะฮะว่าที่ไว้ในกระเป๋าตังค์เพราะว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยเป็นคือที่ที่เก็บแบบ ทุกๆอย่าง ทั้ง บัตรเครดิตหนี้สินหนี้ในอนาคตเงินที่ใช้เงินที่จะเข้ามาเนาะวิวก็เลยเหมือนแบบว่าเอาโชคไปไว้อยู่ตรงนั้นละกัน หลังจากไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเสร็จแล้วเนี่ย next station เราก็จะไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับผมเพราะว่ายังไงเราก็เหมือนเป็นแบบสัวเถาที่มาขออาศัยอยู่ที่นี่เนาะก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไว้ก่อน จะได้ทำมาหากินคล่องๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวมันจริงๆปีใหม่อ่ะหลักก็คือ เราไหว้พระเชิงพุทธศาสนาก็อาจจะเป็น5วัด9วัดแล้วแต่เพื่อความเป็นสิริมงคลขอเนาะหลังจากนั้นก็จะไปพวกแนวศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองเนี่ยการไหว้ก็คือต้องขอประมาณว่าเราทำสิ่งที่เป็นความสุจริตและสุดท้ายเราจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินอะไรประมาณอย่างนี้
ตอนนี้เราก็มาถึง
City Pillar Shrine or ศาลหลักเมือง
ขอสำเนียงคนฝรั่งเศสหน่อยค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็มา
แต่เดี๋ยวเราจะเดินผ่านกลองปลา
กรองพรอก
แกรนด์พาเลซ
แกรนด์พาเลสนั่นเอง นี่คือภรรยาใส่หมวกเดินได้ คุณสามี
เนื่องจากศาลหลักเมืองเขาปิดไม่ให้เข้าจนถึงสิ้นเดือนนี้นะทุกคนก็เลยได้แต่ไหว้ข้างนอกกันครับ
แต่ก็วันนี้ก็วิววีไปก่อนเนอะเพราะว่าไม่ไหวร้อนมากแล้วอะคุณผู้ชาย say goodbye กล้องหน่อย
นั่นแหละจุ๊บเป็นการ say goodbye
จูบฉันเหรอไม่ใช่
ไม่
จูบ whatsoever ที่แบบว่า
ทุกคน
under 28 นะคะ แล้วก็ above 18 ตีๆใสๆหน้าตาเชื่องๆหน่อยอันนั้นแหละ สเปคเลยบ้า
แล้วเชื่องคนหมา
คลิปหน้า ReWiew What I View Channel กับวิววีแซ่บสุดย่านชิดลมทะเลจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้วิววีด้วยนะครับ บ๊ายบาย